<laughs> สุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บโดยแซ่บพร้อมนะคะเนาะ มีน้องมีน้องโคเขาตั้งสี่โตเนาะค่ะเนาะ ให้บอกกับผู้ฟังน้องแขกค่ะ ถ้าถ้าเข้าไปในแว่นขยายไม่ได้นะคะนะถ้าเข้าไปในแว่น <laughs> เบิดแล้ว แม่เพชรบอกหัวเราะท้องแข็งมาเลยตาจะว่าเป็นยังน้อนี่เนาะสวัสดีค่ะพี่น้องน้อยสวัสดีค่ะน้องแขก ภัทราพรนะคะเนาะ น้องแขกภัทราพรกำลังรับชมค่ะ เพื่อนๆท่านไหนเดินทางผ่านมาก็แวะเข้ามาให้กำลังใจน้องน้อยคนหล่อในเด้อจ้าเด้อ มาให้กำลังใจกันนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> เพื่อนเก่าๆไม่ค่อยเจอเลยเดี๋ยวนี้ค่ะนั่นน่ะ อ๋อค่ะอันนี้แม่มดจ้า ชัยโยเย่แม่ดาวเข้าบ้านน้องน้อยได้แล้ว <laughs> ดีใจดีใจดีใจเย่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 ก่อนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สามดวงตาค่ะขอบคุณนะคะ หน่อยก็เลยเดี๋ยวค่อยเขาไม่คลิปกับน้องแขกก็ได้ตัวมีผักมีนั่นน่ะในหมองน้องแขกขายมีลูกชงลูกชิ้นขายเนาะ น้องว่านี่น้องขนมจีนอิหยังก็มีเยอะแยะได้ค่ะ เพียงหน่อยมาได้เขาหาพญายแมนเลยเมื่อเช้านี่ <laughs> พอดีแถวน่ะแถวบ้านนี่แหละแถวหมู่บ้านเนี่ยเพิ่นเอาน้ำเนาะก็เลยส่งคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้เด้อจ้าเด้อคุณกำปุนเนาะค่ะเนาะ เขามาเบิ่งซื่อๆบ่เนาะเขามาทักทายน้องน้อยแน่ค่ะจะได้เห็นหน้าเห็น สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนผู้ใดย่างผ่านทะย่างผ่านมาเดินผ่านมาแถวสู้ๆเนาะค่ะเนาะขอให้ผ่านไวๆเนาะค่ะสู้ไปน้ำกันนี่แล้วให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายให้กำลังใจสู้ๆปานนี้ไปรับน้องสายเนาะค่ะเนาะก็สิเว้าก็สิว่าแก้ตัวเนาะค่ะ พี่น้องน้อยก็เลยไม่ได้เข้าไปหาน้องชนะเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องน้อยแม่นิยมก็สวัสดีแม่เพชรแม่โสพีก็สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่โสพีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะแม่นิยมตุกเก้าอี้สิบเอ็ดโมงค่ะเนาะน้องน้อยก็มาไล่ยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ครึ่งชั่วโมงค่ะมายืนยันตัวตนแม่เพชรบอกหัวจนท้องแข็งแล้วนะ มาเข่าหลังบ้านไหนเนาะขาหน่อยๆ <laughs> เขาจะตีขาหน่อยเอาเด้อแม่คุณสุพันนีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุพันนีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า คุณสุพันนีกำลังรับแม่เพชร ไอ้ลองเฮ็ดอยู่หมองร้านขายกับเขานะให้ ให้ให้ให้ตามันดึงกันนะแม่เพชรเดี๋ยวน้องหน่อยจีตาย <laughs> แม่ดาว ง่ายหมองก็แม่ดาวอยู่แต่บอนเก่าเดี๋ยวสิ อยากกลับบ้านเนาะ ค่ะเด้อ สวัสดีค่ะน้อง น้องพัทราพงศ์คิดถึงค่ะน้องแม่น้อยก็คิดถึงเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะแม่มดแดงคิดถึงนะคะกุ้งเป็นยังไงมั่งเนาะกุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามเป็นยังไงมั่ง <laughs> น้องหน่อยก็เลยเลือกเขาแม่เพชรก่อน <laughs> น้องหน่อยก็เลือกเลือกหาแม่เพชรเมื่อวานนี่มีเจอด้านเนาะคุณแม่นเบิดก็ไล่เศร้าแม่นบ่แม่แม่นบ่เมื่อวาน แม่นเมื่อวานคือมื้อใดเนาะร้อนมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ยหัวคักหัวแนวแม่เพชรบอกหัวคักเอาแม่ stream ขึ้น stream stream ก่อนจ้าพะนะอ๋อ ก็รอได้ด้วยค่ะสิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงโดยประมาณค่ะสวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะคุณมีอยู่อย่างเดียวคือบ่เข่าบ่หาบ่บ่บ่เข่าไปเคลียร์เนาะพักขอพักสักสิบนาทีจังสิจังสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะถ้าเห็นก็อดบ่ได้ค่ะทางไปทางมันแต่มาไปพ้อกันอยู่พุ่นสวัสดีค่ะแม่มดแดงค่ะแม่มดแดงกำลังรับชมค่ะสวัสดีจ้ะน้องดาว แม่นิยมก็สวัสดีน้องดาวค่ะ ค่ะ สวัสดีลูกสาวนะคะ ทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเมื่อกี้ใครเนาะเข้ามาคุณ ลาบสะเดาใส่ปลาทูนะลาบสะเดา พี่น้องหน่อยว่าป่นนะพี่น้องหน่อยว่าป่นตัวเพิ่นป่นใส่โคกมาคือแบบใดลูกบ่ค่ะแม่เพชรถามนั่นนี่บ่ค่ะน้องหน่อยก็ จากแล้วน้องหน่อยก็ว่าแต่ว่าไปจอบข้างหลังกันอยู่เลยสวัสดีค่ะแม่นิยมก็เลยต้มปลาเด้อครับ ทั้งนี้มีแต่ต้มปลานะคะ ทางนี้มีแต่ต้มปลาเนาะค่ะเพราะร้านว่ามีแต่ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้มี มีผู้ใดนออีกคนนึง มี มีแม่เพชร น้อยสวัสดีค่ะน้องชนานันท์ขอตัวก่อนนะครับ ค่ะพ่อรันขอบคุณค่ะ มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่ชนานันท์เนาะก็เลยบอกเขาเด้อคุณตอบขอโทษเด้อค่ะเด้อ <laughs> มื้อหน้าเพื่อได้พ่อกันอีกเนาะค่ะเนาะเทื่อ เอ ไอ เพิ่นดันมาให้ตากันเนาะค่ะเนาะ ของแม่เพชรซุปมะเขือ ก็มีรางวัลค่ะซุปมะเขือของแซ่บน้องแขกสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะคุณสุพรรณีสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะเนาะคุณสุพรรณีนะก็ไลฟ์สามทุ่มเนาะค่ะเนาะสามทุ่มมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ยหัวคักหัวแนวแม่เพชรบอกหัวคักเอาแม่ เจ็ดดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะที่มา แม่เพชรนั่งกับพื้นบ่ฮะแม่เพชรไล่สดเพชรแม่นั่งกับพื้นบ่ได้นั่งเก้าอี้แม่ดูซื่อๆแล้วสงสัยอันสมาธิเออสมาหยังก็สมาธิสั่น <laughs> หยังก็ <laughs> นี่แหละ แบบอยู่นิ่งบ่ได้เลยนะ ตอนแรกเขาบ่ได้บ่ <laughs> เอิ้นใส่หมอหนึ่ง <laughs> น้องแขกบอกว่าเอิ้นใส่หมอหนึ่งน้อยอยู่ในหน้าเฟซบอกค่ะแม่มดแดง <laughs> เจ๊ติ๋มกำลังรับชมโอเค <laughs> ลองเบิ่งเนาะแม่เพชรลองเบิ่งอยู่หม่องร้านขาย ขอบคุณนะคะขอให้ปังๆนะคะ ไป ตากผ้าใช่ไหมแม่แม่โสพีเนาะค่ะโอ้แม่โสพี แม่โสพีได้ไลฟ์จักโน ขอตัว โอ้แม่โสพีขอตัวไปตากผ้า ก่อนขอ น้องสาวแขกนะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะแต่เครื่อง นี่เอาเครื่องลูกนั่นแหละ พี่น้องหน่อยหูเลยว่าถ้าเห็นเห็นคุณสุพรรณีสามทุ่มเนาะค่ะเนาะขอตัวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งพลัง บ่ทันแม่ดาวบอกว่าคือสิไปบ่ทันเด้อแม่นิยม <laughs> ขึ้นจะตอรี่ <laughs> ก็ว่าอยู่พิมพ์ผิดนะคะขอให้ปังๆนะคะ ไป ตากผ้าใช่ไหมแม่แม่โสพีเนาะค่ะโอ้แม่โสพี แม่โสพีได้ไลฟ์จักโนพร้อมน้องหน่อยแต่มื้อเช้านะคะเนาะกินแต่เช้าเลย กินผัดต้นอ่อนทานตะวันแต่เช้าเลยสวัสดีค่ะสามคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้เด้อจ้าเด้อคุณคำปุนเนาะค่ะเนาะ เข้ามาเบิ่งซื่อๆบ่เนาะเข้ามาทักทายน้องน้อยแน่ค่ะจะได้เห็นหน้าเห็น เข้าบ้านบ่ได้จ้า อ๋อแม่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 ดาวเข้าบ้านบ่ได้บ่แม่ดาว ขึ้น stream เออขึ้นแวะรับพนะแม่ดาวน้องแขก ชวนว่ามื้ออื่นมาเล่นน้ำหนูบ่แม่น้องแขกสิแวะรับเนาะค่ะเนาะ มากำพักซอยน้องแขกเด้อแม่ดาว ช่วย มาส่งพลังบวกให้กันค่ะมาให้กำลังใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแขกภัทราพร สามทุ่มค่ะค่ะค่ะโอเคสามทุ่มนะคะน้องน้อยจะเข้าไปให้ได้เลยค่ะเย้เขาได้แล้วคือสิไปบ่ทันดอกจ้าแม่ดาวบอกว่าคือสิไปบ่ทันดอกจ้า ดาวบอกโอเคเด้อน้องแขกเอาแตงเงินซื้อแตงกวาใหญ่เด้อไปเด้อ บ้านแม่ดาวอยู่หลังโรงเรียนลูกสาวจ้าถามก็ได้บ่เป็นหยังดอก ปล่อยไปเลยแล้วเดี๋ยวเพิ่นกัน บ่เป็นหยังดอกสามสี่ก็ได้แม่ หายางร้อนมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ยหัวคักหัวแนวแม่เพชรบอกหัวคักเอาแม่ <laughs> เบิดแล้ว แม่เพชรบอกหัวเราะท้องแข็งมาเลยตาจะว่าเป็นหยังน้อนี่เนาะมีวันสามสี่มื้อแล้วนี่ฮ้อนคักเนาะแม่เพชรฮะบางบางใหญ่ฮ้อนบ่แม่เพชร <laughs> บางบ่ท้องคือฮ้อนคักแท้ คุณสุพรรณีเนาะค่ะเนาะ สามทุ่มน้องน้อยจะไปให้ได้นะคะเพราะว่าคุณสุพรรณีมาหาน้องน้อยทุกวันเลยค่ะสวานนี้ไปรับน้องสายเนาะค่ะเนาะก็สิว่าก็สิว่าแก้ตัวเนาะค่ะ พี่น้องน้อยก็เลยไม่ได้เข้าไปหาน้องชนะเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องน้องค่ะเนาะ ถ้าเห็นในหน้าเฟซก็เข้าไปหากันได้ในสตอรี่ก็เข้าได้นะคะ สวัสดีจ้า บอก เขาหลังบ้านดูหลายจะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิดักเอาจะไปไหนเนาะปสิว่า <laughs> เย้เขาได้แล้วคือสิไปบ่ทันดอกจ้าแม่ดาวบอกว่าคือสิไปบ่ทันดอกจ้า โอ้บ่